เจ้าตูบแสนรู้สุดๆ สัญชาตญาณสุนัขพุ่งเข้าช่วยเหลือเจ้าของ หลังกำลังจะวูบหมดสติ ชาวเน็ตแห่ชื่นชมความรู้คุณข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูคลิปจากติ๊กต็อกเกอร์รายหนึ่งค่ะ ซึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์สุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านใช้สัญชาตญาณล้วนๆ เข้าช่วยเหลือพ่อตอนเป็นลม โดยได้ระบุข้อความว่า ไม่รู้จะต้องรู้สึกอะไรเลย ทั้งตกใจทั้งดีใจที่หมาเก่งมาก ฉลาด เลียตาจนมีสติกลับมา #BanDog #Pitbull เหตุการณ์พ่ออยู่กับหลาน แล้วพ่อวูบเป็นลม สัญชาตญาณหมาเข้าชาร์จดูพ่อทันที เก่งมากลูกที่เข้าช่วยพ่อ น้องเลียจนพ่อรู้สึกตัว โดยในคลิปเป็นเหตุการณ์จากภาพวงจรปิดภายในบ้านที่จับภาพไว้ได้ ระหว่างที่พ่อของเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ในบ้าน แล้วจู่ๆก็เกิดอาการหน้ามืด ก่อนจะวูบแต่ยังพอมีสติ แล้วทรุดตัวลงตรงข้างเก้าอี้ ระหว่างนั้นหมาที่เลี้ยงไว้ได้หันไปเห็น แล้วก็รีบลุกเข้าไปหา ก่อนที่จะค่อยๆเลียที่ตัวของพ่อเธอ จนพ่อเริ่มฟื้นคืนสติ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาชื่นชมหมาของเธอเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ